สวัสดีครับกราบสวัสดีครับ นี่ก็อยู่กับช่อง The Ark นะครับ S2 นะครับผม วันนี้ก็นะครับมาอยู่กับเกม Bleach Immortal Soul นะครับ ชื่อภาษาไทยก็ Bleach เทพมรณะ ชีวิตนิรันดร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิด อื่นก็สอนตั้งค่าเลยครับ ตอนเข้ามามันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ น่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่า เกมหนังการ์ตูนเป็นหนังการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับน่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่น เข้ามาอันดับแรกนะครับ เรากดตั้งค่าก่อนนะครับ ก็นะครับ อันดับแรกเสียงนะครับ เสียงเอฟเฟกต์นะครับ ก็ตามความเหมาะสมตามชอบเลยครับ ตัวนี้ก็สเกลนะครับ ด้านหลังครับ เห็นไหมครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับ ตามความเหมาะสมของหน้าจอโทรศัพท์นะครับ ของผมก็ปรับไว้0นะครับ กราฟิกนะครับผม นี่อันดับแรกเราจะไม่รู้เรื่องอะไรมันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะเรากดเข้ามาปุ๊บก็ ตัวนี้ก่อนเลยครับ นี่นะครับ เปลี่ยนภาษานะครับผม ใกล้ๆกับ support มันนี่เป็นภาษาญี่ปุ่นเราอ่านไม่ออกครับ กดเข้าไป ปุ๊บเนี่ยครับก็ เปลี่ยนเป็น English นะครับผมภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็นะครับ Picture Quality นะครับกราฟิกนะครับ ก็ตามความเหมาะสมของโทรศัพท์ของแต่ละคนเลยนะครับผมตัวนี้ ก็ FPS นะครับ ผมปรับไปที่ 60 นะครับ 30 ก็ได้ครับ แล้วแต่โทรศัพท์ของเรานะครับ แต่มันเป็นเซิร์ฟ เบต้าครับผม มันจะกระตุกนะครับ มันจะกระตุกนิดหน่อยครับ มันเป็นเซิร์ฟเบต้ามันกระตุกครับ ผมก็เลยปรับไว้ low ๆหน่อยครับ ปรับต่ำๆหน่อยครับ แล้วก็เปลี่ยนภาษาเสร็จปุ๊บ สอนเชื่อมต่อ Facebook นะครับ บางคนหลายคนอยากทราบนะครับ ก็เนี่ยครับ Switch Account นะครับผม พอเราเปลี่ยนภาษาแล้วเราก็จะรู้นะครับเราจะอ่านออกนะครับ ก็ Switch Account ไปเลยครับกดเข้าไปเลยปั๊บ ก็นะครับ ก็ผมเชื่อมไว้แล้วนะครับของผมเชื่อม Facebook ไว้แล้วนะครับ นี่ครับเราก็กดมันจะขึ้นมา มีให้เราเลือกมี Google มี หลายช่องทางนะครับ แล้วก็กดเชื่อมไปช่องทาง Facebook นะครับผม ตรงนั้นนะครับ พอเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บก็มันจะ เด้งออกมาหน้านี้นะครับผม เด้งมาหน้านี้แล้วกด Start Game เลยครับ มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราอ่านออกอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนภาษาไปแล้วนะครับ โอเค หน้าตาในเกมมันก็จะประมาณนี้ครับผม ผมเล่นไปประมาณหนึ่งนะครับ ผมเปิด เปิดแพ็คไปนะครับ เปิดแพ็คไป 11 ใบนะครับ ก็ถามว่าเกลือไหมนะครับ เกมนี้มันเหมือน One Punch Man หรือเปล่าครับ ก็ผมเปิดแพ็คนี้ครับผม นี่ เปิดไป 11 ใบ ผมได้ SR มา 1 ตัวครับ ก็ อยู่ที่ แต่ละคนนะครับ คิดว่ามันเกลือหรือเปล่า แต่ผมคิดว่ามันก็ ออกมาให้อยู่นะครับ เพราะผมเปิดไปแค่ 11 เอง One Punch Man นี่ผมเปิดไป ตั้งเยอะนะครับ มันไม่ออก ผมเลิกเล่นนะครับผม ก็ดู character ครับผม โทเซนครับ นี้จูชิโร่ SR นะครับซุยฟงนะครับ มายุริ โคมามุระบวก2ตัวนี้ผมได้แล้วนะครับ นี่ผมมีแล้วนะครับ ตัวนี้ผมเปิดได้นะครับ ก็มีเทสไซ อาบาไลเรนจิครับผม ตัวนี้ Summon Unlock at Player Level 60 ก็คือยังไม่เปิดนะครับ นะครับ ยังไม่เปิด แต่ตอนนี้ผมดองไว้อยู่นะครับ เหรียญตัวนี้ก็เปิดกาชาปองได้เหมือนกันนะครับ ครับ เราก็ต้องเติมนะครับ แต่ผมยังไม่เติมเพราะมันเป็นเซิร์ฟ beta เฉยนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นการใช้ เหรียญนะครับ ใช้ทองในการเปิด เปิดก็จะ มีออกเป็นเศษนะครับ เศษ SSR นะครับผม เก็บเศษครบ 50 ชิ้นนะครับเนี่ยนะครับ collect 50 ชาร์จนะครับ มันก็บอกแล้วก็ จะ รวมเศษได้เป็นตัวละครนะครับ ตัวละครนั้นๆนะครับ ครับ ก็ผมคิดว่าไม่น่าเกลือมากนะครับ เปิดแพ็คนี้นะครับ เพราะว่าผมเปิดแค่ 11 ใบก็ออกแล้วนะครับ 1 ตัว ไปดู character ตัวละครผมมันครับ เพิ่งโหลดมาเล่นนะครับเซิร์ฟ beta นะครับ ตัวนี้อะไรก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับเพิ่งเล่นนะครับ โอเคครับผม ผมจะอัพแต่ ไม่รู้อะไรเหมือนกันนะครับปลดล็อกอย่างเดียวนะครับ อ๋อถ้าเป็น 3 ดาวแล้วปลดล็อกได้นะครับ มันก็ตัวละครตัวหนึ่งครับ มันสามารถทำอะไรได้บ้างครับ ก็เนี่ยครับ สามารถอัพได้เลย เราไม่ต้องไปหานะครับ ของพวกนี้ ไม่ต้องไปเปิดหาเหมือน One Punch Man นะครับ ก็คือสามารถ กด enchant ได้เลย ตีบวกได้เลยนะครับผม ง่ายๆนะครับ ก็หาแค่เศษวัสดุ ก็อยู่ในโหมดเนื้อเรื่องนะครับผม โหมดเนื้อเรื่องก็จะเป็นแนวสไตล์ turn-based นะครับ ก็เป็น skill นะครับ มีการอัพ skill นะครับผมนี่ อัพ skill ไปมี War Soul ตัวนี้พวกยังไม่เปิดครับ ก็จะเก็บเศษมาครับ เก็บเศษมาอัพดาวอะไรประมาณนี้ครับ อัพชาร์จ อัพดาวไปนะครับ นี่ครับ อัพดาวนะครับ อันนี้กายหยาบน่าจะเป็นกายหยาบนะครับ อัพเกรดอัพเลเวลครับ เหมือนกันนะครับผม ตาย turn based นะครับ ก็นี่ครับ ถ้าใครตั้งค่าไม่ พี่มันตั้งค่าก็กลับเข้ามาตั้งค่าใหม่ได้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับผม ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดเข้าไปนะครับ นี่นะครับ มันมีของรางวัลแจกนะครับ นี่ นะครับ เปิด10ครั้งนี่ครับ ที่เปิดเอาไว้เปิด10ครั้ง ผมก็เอาตัวนี้ครับไปเปิด10ครั้งปุ๊บก็ได้คุมามูระมาเลยนะครับ เป็นสายแท้งนะครับผม ก็ดีอยู่นะครับ ก็ quest นะครับผม ตามนี้เลย วันหนึ่งก็150นะครับ ก็ได้1เหรียญนะครับ แล้วก็ ทำให้ครบครับ ทำแป๊บเดียวครับผม quest ไม่ยากครับ มันปล่อย bot ปล่อย auto ได้ครับ เราแค่กดไป ตัวนี้ก็เป็น challenge ครับ เป็น rank นะครับ ดูอันดับหนึ่งนะครับ เป็นของประเทศญี่ปุ่นนะครับ คุจิกิเมียคุยะ นะครับ ของเขานะครับ อันดับหนึ่ง ก็จะมีการ์ดสูงสุดก็จะเป็นการ์ด UR นะครับ เกมนี้ นะครับ ใครมาตีเรานะครับ เราก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ เราไปตีใครเราก็สามารถดูย้อนหลังได้กดแชร์ได้นะครับผม ก็ point บวกเท่าไหร่ก็จะบอกนะครับ ตัวนี้บวก 14 point ตัวนี้ตีแพ้ก็ลบ 12 point อะไรประมาณนี้นะครับ Arena Battle Arena นะครับ นี่ ranking my rank 973 นะครับ ก็บอกนะครับรายละเอียด เข้ามาปุ๊บของเราเป็นภาษาญี่ปุ่นเปลี่ยนชื่อครับพี่ครั้งแรกน่าจะฟรีนะครับ นี่ครั้งที่2ก็ใช้นี่ครับ ครั้งแรกผมเปลี่ยนก็ฟรีนะครับ ครั้งที่2ก็ใช้แค่7เขาเรียกว่า7หรือเปล่าครับตัวนี้ 7 JADE นะครับผมก็นะครับ หาไม่ยากนะครับตัวนี้ก็อยู่ในโหมด เนื้อเรื่องนะครับผม นี่ กดรับของไปครับผม อะไรสีแดงก็กดไปเลยครับ สีแดงๆกดรับไปเลยครับ จุดแดงๆครับ อ่านไม่ออกก็กดแดงอย่างเดียวครับ จุดๆไปครับ ไม่ออกไปนะครับ นี่ตัว quest ที่ผมผ่านมานะครับพวกนี้ก็ ทำผ่ นะครับ เงินก็หาง่ายครับ เกมนี้หาไม่ยาก นะครับ เติมครั้งแรกครับผม ก็ได้นะครับคุจิกิเบียคุยะนะครับ SSR นะครับผม แต่ผมไม่เติมนะครับ เป็นเซิร์ฟเบต้า ขอผ่านก่อนนะครับผม รอเข้าเซิร์ฟไทยก่อนนะครับผม อันนี้ก็เป็นเศษชิ้นส่วนนะครับ คล้ายๆวันพันแมนนะครับ ก็ เลือกเป็นชิ้นส่วน ไหนก็นี่ครับ คล้ายๆกันครับ ก็สามารถอัปเกรดได้นะครับ ขึ้นจุดแดงตรงไหนก็กดดูครับมั่วๆไปครับผม ก็จะภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็ลองเล่นเนื้อเรื่องดูนะครับผม ผมลองเล่นดูสักเกมหนึ่งนะครับ นี่ครับก็จะเป็นตามเนื้อเรื่องหมดเลยครับ มันดีตรงที่เราสามารถกด skip นะครับ กดข้ามได้นะครับนี่ครับมุมขวาบนนะครับมุมขวาบน ข้ามเลยนะครับผม ก็นี่ครับ จิ้ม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 นะครับแล้วกดนี่ครับ quest ฝั่งซ้ายมือกดได้เลยครับ มันเดินอัตโนมัตินะครับผม โอเคครับมาตีนะครับ ไม่รู้ว่าจะกระตุกหรือเปล่านะครับเราสามารถปรับ ความเร็วได้นะครับที่ 0.8 นะครับ คูณ 1 นะครับ เป็นปกติ ผมก็จะเอาไว้คูณ 2 นะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับผม ปล่อย auto ได้นะครับผม ผมก็ปล่อย auto เลยนะครับผม เล่นตอนแรกๆจะไม่มีให้ปล่อย bot นะครับ ปล่อย auto นะครับ ก็เล่นไปสักพักนะครับผม ก็ปล่อย auto นะครับผม นะครับ ง่ายๆครับผม เกมทำออกมาหน้าตาตัวละครก็ดีนะครับ น่ารักเลยนะครับ ก็จะอัพ อะไรจุดแดงก็กดเข้าไปอย่างเดียวครับ กดเข้าไปจุดแดงๆนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็กด quest ทำตาม quest นะครับ ลอง quest ดู มาดูเกมนี้ผมจะ เล่นเองนะครับผม กดนี่ครับ skill อิจิโกะนะครับผม เรากดไปมันจะขึ้นมาให้ตัว P ตรงกลางนะครับ เรากดตัว P ตรงกลางมันจะขึ้น perfect perfect ไปเรื่อยนะครับ นี่ครับ perfect นี่ครับ perfect นี่ครับ perfect ครับผม ประมาณนี้ครับ perfect perfect ไปเรื่อย แต่เราต้องกดให้ตรงกลางนะครับ จะปล่อย bot ง่ายกว่าครับ bot ก็ส่วนน้อยนะครับ ที่มันจะกดไม่โดน perfect นะครับ กด auto เลยครับ ผมลองดูนี่ครับ ขึ้น normal นะครับ ถ้าเรากดไม่โดนตรงตัว P นะครับ ไม่กด โอเค อันนี้ ultimate มานะครับ ผมจะลองใช้ ultimate สักตัวแล้วกัน โอเค คอมใช้หมดเลยผมไม่ได้ใช้ ตายก่อนหรือเปล่า วิธีการใช้ ultimate นะครับ แล้วก็แค่เลื่อนสไลด์ขึ้นแค่นั้นเองนะครับ สไลด์รูปตัวละครขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรนะครับผมก็ปล่อยบอทให้ก่อนครับผม ครับของรางวัลนะครับ ถ้าเราเก็บดาวครบ10ดาวแล้วก็จะได้ของรางวัลตามนี้ครับนี่ ตัวนี้เขาเรียกว่าโซเจตนะครับ โซเจตโอเคโกนะครับผม ประมาณนี้แล้วก็จะได้เศษชิ้นส่วนนะครับ เอาไปอัปเกรดตัวละครนะครับผม ลองอีกสักด่านก็แล้วกันนะครับ auto bot นะครับ normal นี่ถ้าขึ้น normal อย่างนี้ก็คือบอทเนี่ยมันกดไม่โดนตรงตัว P นะครับผม ก็คือบอทกดให้มันจะไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่ามันก็ เร็วกว่าครับ เราไม่ต้องไปนั่งกดนะครับ เสียเวลาครับ แนว turn-based เป็นแนวแบบง่ายๆอยู่แล้วนะครับ โอเค ตัวไหนทำ damage สูงสุดก็จะขึ้นมาหน้าตาตัวประมาณนี้ครับ จัดทีมไงพี่ก็ formation เลยครับผม formation นะครับ ก็ กดไปเลยครับ ให้มันจัด auto ครับผม นี่ครับ สายแท้งก็จะเป็นโล่สีส้มๆนะครับ ตัวมูระตัวนี้แท้งตัวนี้แท้งนะครับ สายความเร็วนะครับ มันก็จะบอกนะครับ สายแท้งชนะสายดาบนะครับ ชนะสายโจมตีนะครับ สายโจมตีก็ชนะสายความเร็วนะครับ ความเร็วก็ชนะโล่นะครับผม ประมาณนี้ ตัวนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์ครับผม เอฟเฟกต์ว่าตัวละคร นี่ครับ เพราะเรามีตัวละคร2ตัวขึ้นไปครับ ก็ติดเอฟเฟกต์นี้ ใครไม่อยากได้ก็นะครับ แต่มันเพิ่มคีเพิ่มอัตราอะไรเยอะนะครับ ต้องใส่นะครับ โอเค เราไปดู อะไรกันดีร้านค้านะครับผม ร้านค้า shop นะครับ ร้านค้าของเกมนี้มีอะไรบ้างนะครับผม ก็นะครับ ใช้โซเจ็ตซื้อได้นะครับ กายหยาบนะครับ หาง่ายครับ กายหยาบ ใครไม่มีทองก็ ใช้โซเจ็ตซื้อนะครับ มังกรนะครับ นะครับเศษโคมามูระนะครับ Battle Arena ก็เก็บของครับ ครบ 40,000 นะครับผมก็สามารถได้เลยหนึ่งตัวละครนะครับผม เลือกซื้อได้เลยนะครับ หมัดนี่หามาจากไหน น่าจะเป็น arena นะครับผม เพราะว่าเป็น Battle Arena นะครับผม โอเค ส่วนนี้ก็ หามาครับ คอร์ส มีหลายโหมดให้เล่นครับ ไม่เบื่อแน่นอนครับเกมนี้ มี challenge นะครับผมนี่ โหมดนี้ก็จะเป็นหาเหรียญนี่ครับ เหรียญสี เหรียญเนี่ยครับ สีเงินนะครับ ดาบไฟนะครับ โอเค ตัวนี้ก็เคลมไปครับ เคลมไปนะครับผม มันก็จะขึ้นมาให้ทำภารกิจเรื่อยๆนะครับไอ้เจ้าตัวนี้ครับ โอเค ก็ปลดล็อกด้วย F7 นะครับ ตอนนี้ผมก็เพิ่งเล่นนะครับเพียวไม่นาน เพิ่งเล่นวันนี้นะครับผม New Player นะครับผม login วันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 นะครับทำภารกิจนะครับ รับอย่างนั้นรับเงินนะครับ ครับ login นะครับ login วันที่ 2 นะครับ ได้ ไอ้ผู้หญิงนี่มันชื่อ มัตสึโมโตะนะครับผม login ครบ 7 วันก็รับไปเลยครับโทชิโร่ฮิสึกายะนะครับผม
That's right.
ก็ประมาณนี้ครับ
Sometimes all we really need is hope.
เกม นะครับ เติมครั้งแรกก็มีโบนัสนะครับ First Time คูณ 2 นะครับผม อีเวนต์เยอะแยะมากมายนะครับ เพราะเป็นเกมใหม่นะครับ เพิ่งเปิดตัว อยากให้เข้าไทยเร็วๆนะครับผม ไปดูนะครับ การเปิดกาชาปองนะครับผม โอเค วันนี้เราจะ ลองเปิดกันหน่อยนะครับ ไม่พอ มันมี170,000เนี่ย ไม่พอ โอเค งั้นเราลองเปิดสัก 10ดีไหม ลองเปิดสัก10นะครับผม โอเค ขอลองก่อนแล้วกัน
I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow.
มันบอกออกอย่างละ5เหรอ ครึ่งๆเนี่ยนะ โอเคครับ ไปลองดูครับ จะออกไหม SSR จะเกลือหรือเปล่า มีเศษออกครับ อ้าว มาครับ มี RSR ครับ มาอีกไหม จินครับ จินตะ โอ้โห ตัวนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้เป็น UR นะครับ เป็นดาบฟันวิญญาณของพระเอกนะครับ ซันเงสึนะครับผม ผมเก็บครบ 60/50 นะครับ ถ้าเก็บครบ150 ก็จะได้ น่าจะได้เป็นตัว UR ของซันเงสึนะครับผม โอเค อ้าวมาแล้วแหก็มาแล้วนะครับขอลองหน่อย แต่ผมอยากรอเบียคุยะนะครับผม ตัวที่ผมชอบที่สุดในเกมเป็นตัว นะครับผู้จัดการร้านค้านะครับ อุราฮาระชิสึเกะนะครับผมชอบที่สุดในเกมนี้นะครับ ไม่ใช่ในเกมในการ์ตูนนะครับ ด็อกเตอร์นะครับ โอเคไปอีก10ครับ Let's go โอเคตัวนี้มาได้ชาร์จครับ ไปอัพตัวละคร มาหน่อยมาหน่อยเร็วมาหน่อย ไม่แตกเลย โอเคตัวนี้ได้เศษมาเยอะอยู่ครับ จูชิโร่ครับ โอเค ประมาณนี้ครับ นี่เราเจออะไรแดงๆเรากดตามไปอย่างเดียวครับนี่เห็นไหมครับ กดเคม ผมก็ไม่รู้ครับผมกดตามอย่างเดียวครับแล้วกดเคมอย่างเดียว นี่ครับ ได้รับตัวละครใหม่ก็มารับนะครับ นี่อิจิมารุงินนะครับนี่ครับ 23/25นะครับถ้า 50/50ก็คือ เราจะได้เป็นงินเลยนะครับก็คือเราต้องปลดล็อกตัวละครพวกนี้ครับ ตามนี้เลยครับผม นี่ครับ คนที่ผมชอบที่สุด ในหนังนะครับ อุราฮาระชิสึเกะนะครับผม ตัวนี้บอกเลยครับตัวนี้คือดีมากนะครับ ultimate ก็คือสับ3ตัวนะครับ มันจะสุ่มสับ3ตัวนะครับ ultimate ของยามาโมโตะก็คือ จะติดสถานะ burn ไฟมาครับน่าจะสะท้อนนะครับผม น่าจะสะท้อนนะครับ เดี๋ยวไปทำคลิปเจาะลึกอีกทีนึงนะครับนี่ซันเงสึนะครับ ultimate ก็จะโดด ปล่อย ท่าเจสกะเทนโชกลางอากาศ2รอบนะครับ ตัวนี้ก็ชอบนะครับอยากได้นะครับ อยากให้เข้าไทยเร็วๆนะครับอยากเติมนะครับผม ไม่ไหวแล้วนะครับอยากเสียเงิน โอเคตัวนี้เป็น
Always do it on my own, so I gotta get through it.
เอาตัวนี้ครับ
The only thing I know is to love what I'm doing.
แล้วก็มีโหมด
Never give up, never slow till I finally prove it.
จอย แคนนะครับ จอย แคน
Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
โหมดหาเพื่อนนะ ครับ
Keep my head up when I act,
หา เพื่อน
head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track.
แคนเราเข้าแคนไป ตรงไหน
Keep my head up, staying strong,
ฟอสนี่ไง
always moving on.
สร้างกิลด์นะครับ
Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.
สร้าง กิลด์สร้างแคนนะครับเคส
Push myself to be the best,
มา จ่ายไป 500 โซเจ็ตนะครับผม
die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread.
ก็
And I had so many dreams.
อันนี้ฟรีนะครับ เรียก อย่างเองก็
Then you hit your teens, life ain't really what it seems.
200 โซเจ็ตนะครับผม
Try to find out what it means.
ตามนี้นะครับ
Always do it on my own, so I gotta get through it.
ตอนนี้ผมก็ยังไม่มีแคนนะครับไม่มีกิลด์นะครับ
And the only thing I know is to love what I'm doing.
เข้าเลยก็คลิกจอยไปเลยครับยัง
Never give up, never slow, till I finally prove
ไม่มีนะครับยังไม่เจอ
Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I
เขาน่าจะตั้งไว้เลเวลสูง
my only medicine, yeah. Everything I do, I'm
Elite Mode นะครับ
genuine, yeah. I'm sick of
มีโหมดนี้ตั้งได้สูงสุด 9 คนนะครับ
Yeah, I do just what I do, and I hope
ถ้าแบบแถวหน้าตายนะครับ เนี่ย ภายใน 6 ตัวข้างหน้าครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ถ้ามันตายนะครับ พวกข้างหลังมันจะขึ้นมาแทนนะครับผม โอเค มันจะขึ้นมาแทนนะครับ ประมาณนี้
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know
ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมทำคลิปเจาะลึกนะครับว่า skill แต่ละตัวจะไปยังไงนะครับ มันมีสถานะอะไรบ้าง มีสถานะเลือดไหลติดพิษนะครับ สะท้อน damage นะครับผม เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ เพราะคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผม อัปโหลดนานครับ ไม่ใช่อะไรครับผมตัดต่อนานด้วยครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็ฝากกด Subscribe นะครับ กด Like กด Share นะครับ ให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ The Ark X2 นะครับผม จะเป็นคลิปอะไรต่อไปก็ติดตามกันครับผม ขอบคุณครับ
Never give up, never slow.